ก่อนก่อนที่เราจะยึดพื้นที่คืน แต่พอยึดได้ปุ๊บตอนนี้เรายังไม่เคลียร์พื้นที่หมดเพราะว่าเราไม่มั่นใจหลังแนวของคอฟอนะครับตรงนี้เป็นพื้นที่ทุ่นระเบิดหมดเลยครับเราก็มีข้อจำกัดในการที่เอาคอฟอเข้าไป ครับ
กว้างด้านหน้าเท่าไหร่
กว้างด้านหน้าตรงนี้ครับ
ที่ว่าที่คอฟอมันยืน
ที่คอฟอยืนประมาณแปดสิบเมตรครับอ๋อตรงตรงนี้ไม่ถึงครับตรงนี้ประมาณสักยี่สิบครับแต่ว่ามันจะมีแนวยาวไปนี่ครับแต่ตรงนี้เป็นแนวที่ยืนได้เพราะว่าไม่มีไม่มีระเบิดแต่โซนนี้มีมีหมดครับตรงนี้เป็นพื้นโล่งเราเคลียร์แล้วครับแต่ตรงนี้ยังไม่เคลียร์
อืม
ตรงนี้จะยืนได้แค่หน้าแนวตรงนี้ประมาณสักแปดสิบเมตรซึ่งไม่ใช่
แล้วแล้วฝั่งนู้น
ฝั่งฝั่งฝั่งนู้นเป็นป่ายูคาไม่มีระเบิดครับแต่ข้างๆป่ายูคาครับถ้าถ้าถ้าดูจากมุมนี้ครับตรงนี้เป็นยูคาครับข้างๆป่ายูคานี้จึงเป็นพื้นที่ที่ปนเปื้อนวัตถุระเบิดอยู่ครับ
อืม
ตรงนี้แนวลวดหนามแล้วก็ หลังแนวลวดหนามนิดเดียวครับตรงนี้ครับเป็นระเบิดหมดเลยครับตรงนี้เป็นระเบิดครับไอ้ตรงที่โล่งๆตรงนี้ไม่ไม่มีระเบิดที่คอฟอยืนคือตรงนี้
มันก็มีมันก็มีช่องนี้ช่องเดียว
ใช่ครับที่ที่เราสามารถยืนได้
อืม
ตรงนี้
ตรงนี้
เออเออ
ตรงนี้มาถึงตรงนี้ประมาณสักสามร้อยร้อยห้าสาม
ที่สามสิบ
ไอ้ช่องที่ว่าเราตั้ง
ร้อยเมตร อ๋อนี่ครับพี่ตรงนี้ครับตรงกลางนี่ครับสามประมาณสามร้อยเมตร
ไม่อันนี้เป็นฝั่งฝั่งโน้นใช่ไหม
ฝั่งเราหมดเลยพี่ฝั่งเราที่กัมพูชาล้ำนี่อันเนี้ย
ไม่ไม่พูดถึงว่าตอนนี้กัมพูชาอยู่
ใช่ใช่ตรงนี้
กัมพูชา
ตรงนี้มันก็
วันไอ้วันที่มันเกิด
ของเราครับ
ไอ้นี่มันก็
เหตุไอ้นี่ของเรา
เขาคลองอยู่นี่ครับน้ำครับ
น้ำอ่ะ เหรอ
ข้อตรงนี้ไอ้ตรงนี้สังเกตว่ามัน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 ไม่เข้ามาตรงเนี้ยเพราะว่าอะไรมันก็รู้
นี่ครับ
ตรงนี้มันพื้นที่ปกติ
นี่ครับพี่คือคือหลังจากเส้นแดงไปพื้นที่เราหมดเลยครับขึ้นกัมพูชาเข้ามาหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเสียงละ พี่พี่ออกเข้าเสียงไหมครับ